ว่าไงคะ เป็นไงบ้างคะเฟิร์น สบายนะคะ นะคะ ตอนนี้อาการ
พยายามไม่เช็คไม่ชา
พยายามเช็คว่ามันชาหรือเปล่า สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็ อยู่กับเกณฑ์นะคะ วันนี้นะคะเราจะไปฉีดวัคซีนกันนะคะ ฉีดวัคซีน Sinovac นะคะสำหรับป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ใช่ไหม ก็คือเกณฑ์เนี่ยเป็นนิสิตทันตแพทย์ใช่ไหม เขาก็ถือว่าเป็น บุคคลเอ้ยบุคลากรทางการแพทย์นะคะ คนหนึ่งเนาะ แล้วก็ คือทำทำงานคลินิกด้วย แบบว่าถ้าสมมติเปิดเปิดไปอย่างเงี้ยก็ต้องทำคนไข้ใช่ป่ะ มันก็อาจจะแบบเออมีความเสี่ยง เออมันมีความเสี่ยงแหละ มันมีความเสี่ยงในการที่แบบเอออาจจะเจอ สัมผัสผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยจะต้องฉีดวัคซีนนะคะ ก็คือเราก็ลงทะเบียนกับทางคณะนะคะ แล้วเขาก็จะให้แบบว่ามีปริ้นใบ consent ใบ consent ก็คือใบยินยินยอมนะคะ เอาให้ดู เนี่ย อย่างนี้นะคะ ให้ดูแบบแบบๆพอ ก็คือมันก็จะมีแบบว่าให้เขียนนะคะ ว่าเราชื่ออะไร แล้วก็แบบให้มีติ๊กว่าแบบเอ้ยอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีนะ ไม่ได้กำลังตั้งครรภ์ไม่เคยแพ้วัคซีนนะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีเอ่อข้อมูลให้เราติ๊กๆนะคะ ว่าเอ้ยเราไม่เข้าข่ายเป็นแบบ เอ่อเงื่อนไขพวกนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ให้ติ๊กว่าเออเรายินยอมรับฉีดวัคซีนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ Sinovac ก็มีข่าวนะคะ ว่าเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นนะคะ side effect ต่างๆ แต่ก็คือ ก็คุยกับ หมอหลายท่านแบบอาตัวเองอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็แบบเพื่อนพ่ออะไรอย่างเงี้ย พ่อเพื่อนเพื่อนพ่อเพื่อน พ่อของเพื่อนไม่ใช่เพื่อนของพ่อ <laughs> พ่อของเพื่อนนะคะ ก็เขาก็บอกว่าฉีดไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วก็แบบฟังตามข่าว ฟังหมอดื้อฟังหลายๆคนก็แบบ อืมอ่ะฉีดก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็แต่ว่าคือเพื่อนเกณฑ์นะก็มีหลายคนนะที่แบบ ไม่ฉีดอะไรเนี้ย เพราะว่ากลัว ว่ามันจะมี side effect อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ก็แล้วแต่ความสมัครใจเนาะเขาก็ไม่ได้บังคับอะไรนะคะ แต่ว่าเกณฑ์ก็โอเค แล้วก็สมัครใจที่จะฉีดนะ ก็วันนี้ ก็คือต้องไปฉีดที่องครักษ์นะคะ นครนายกนะ ก็มีคุณ พี่สาวนะคะ เป็น
ค่ะ
โชเฟอร์ให้นะคะ ตอนนี้
วันนี้รับบทเป็นโชเฟอร์
ใช่แล้ว
รับบทเป็นนางขับค่ะวันนี้
นางขับนะคะ ซึ่งนะคะ วันนี้คือปกติกินถ่ายคลิปอะกินไม่เคยแต่งหน้าเลยทุกคน แต่ว่าวันนี้คือไม่ได้ออกจากบ้านนานไง ก็เลยต้องแต่งหน้าหน่อยโชว์หน่อย
รู้สึกอัดอั้นนิด
สวยปะเออ นะคะ ลืมบอกนะคะว่า คือเขาก็จะมีเขียนมาว่าแบบ เออ เราต้อง มีต้องทำอะไรบ้างนะคะ ก่อนก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนแล้วต้องเตรียมตัวยังไง
ปฏิบัติตัวยังไง
ก็คือ เออส่วนมากก็คือนอนให้เพียงพอเมื่อคืนก็คือนอนตั้งแต่สามทุ่มครึ่งนะคะปกตินอนตีสามนะคะก็ <laughs> ก็คือแบบนอนกระสับกระส่ายสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็หลับไปนะคะตอนสามทุ่มครึ่งแล้วก็ตื่นมาตอนหกโมงนะคะเพราะว่าเราต้องไปองครักษ์ใช่ไหมก็ใช้เวลาเดินทางนะคะ แล้วเขาก็จะให้เรานะกินน้ำนะคะ บอกว่ากินน้ำประมาณหนึ่งลิตร เพราะว่า คืออาการที่มัน ที่เขาเจอมาเนี่ยเขาเรียกว่า stroke mimic นะคะ stroke mimic อ่ะมันก็คือเหมือนอาการที่คล้ายๆ มีลักษณะคล้ายๆไอ้เส้นเลือดในสมองอ่ะมันหดลงนะมันบีบตัวลงนะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าให้เรากินน้ำเยอะๆ เพื่อว่ามันจะช่วยลดความเสี่ยงในการที่เส้นเลือดในสมองอ่ะมันจะตีบตัวลง คือลดความเสี่ยงไม่ให้มันแบบมันบีบตัวลงนี้นะคะ แล้วก็แบบเออให้กินน้ำเยอะๆ แล้วก็ไม่กินชากาแฟคาเฟอีนอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าพวกนั้นเนี่ยมันจะทำให้แบบขับน้ำในตัวออก เพราะฉะนั้นก็คือพยายามทำไงก็ได้ให้ร่างกายอ่ะมันไม่ขาดน้ำประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเขาจะให้เราลงทะเบียน แอปหมอพร้อมด้วยนะคะ แต่ว่ามันก็คือเหมือนเป็นการเพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนในไลน์อ่ะมันจะเป็น อันเนี้ยหมอพร้อมเห็นปะวะ โฟกัสโฟกัสตัวนี้ เออเห็นแล้วมั้งเห็นแล้วมั้งเห็นแล้วมั้งเออนะคะ หมอพร้อมเห็นไหม ก็คือกินก็ลงทะเบียนไปแล้ว คือมันจะมีปุ่มให้ลงทะเบียนเนี่ย นะคะ ซึ่งกิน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 ลงทะเบียนไปแล้ว แต่ว่าคือมันไม่เห็นอัปเดตข้อมูลอะไรให้กินเลยกินก็งงว่าแบบมันมันต้องกดอะไรเพิ่มหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะเรามีบัตรประชาชนเราลงทะเบียนอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วกินก็กดลงทะเบียนในหมอพร้อมมาแล้วด้วย แล้วมันก็ขึ้นว่า เออ you ลงทะเบียนและ you สามารถปิดหน้านี้ไปได้นะคะ ก็เดี๋ยวไปรอถามเจ้าหน้าที่เขาว่าที่โรงพยาบาลแล้วกันเนาะอืมปวดฉี่อีกแล้วว่าคือกินคือกินน้ำตื่นมาก็กินน้ำตั้งแต่แบบหกโมงตื่นปุ๊บกินปั๊บ ตอนนี้ก็คืออันนี้ขวดห้าลิตรใช่ไหม กินไปประมาณนี้นะคะ แต่ว่ากินเทออกไปประมาณสามร้อยมลเนาะเอาไว้ในขวดเล็ก เอาไว้ในขวดเล็กนี้ตะมุตะมิอันหนึ่ง ก็คือในนี้ก็จะเหลือประมาณ พันสองร้อยใช่ปะพันสองร้อยมลนะคะ ก็นี่ก็คิดว่ามันน่าจะเกือบเกือบหนึ่งลิตรแล้วล่ะ ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วฉี่ไปสามรอบแล้วเนี่ยตอนนี้ <laughs> โอ้ยหน้ามืด นะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่โรงพยาบาลนะไหลแจ๊ะแล้วตอนนี้ บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็กำลังจะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะคะ นี่ เหลืออีก ไม่กี่ร้อยเมตร ก็จะถึงที่คณะแพทย์นะคะ ที่ ประสานมิตร เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ที่องครักษ์นะคะ นครนายกนะคะ ทุกคน เออปกติก็คือเรียนที่ประสานมิตรตลอดนะทุกคนไม่ไม่ได้แบบ
ไม่ได้ค่อยไม่ค่อยมา
ไม่ค่อยได้มาที่นี่จะมาที่นี่ก็ต่อเมื่อมีกิจกรรมกีฬาสีต่างๆนะคะ โอเค เราเลี้ยวมาแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศองครักษ์นะคะ ก็มาถึงหน้าคณะแพทย์แล้วนะคะ ก็คนเยอะแยะมากมายค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนว่าเขาไปทำอะไรบ้างนะคะ ก็พอเข้าไปนะคะ เขาก็จะให้ไปเอาใบนี้นะคะ ก็มีให้กรอกอุณหภูมิน้ำหนักส่วนสูงนะคะ วันแรกที่มีประจำเดือนครั้งล่าสุดนะคะ แล้วก็มีโรคประจำตัวอะไรบ้าง หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เราไปวัดความดันนะคะ อ่า พอเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะแบบเป็นขั้นตอนของเรื่องเอกสาร ก็จะมีการลงทะเบียนตรวจสอบข้อมูล แล้วก็แบบคัดกรองนะคะ ว่าเราแพ้ยาอะไรไหมนู่นนี่นั่นก็ถามเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนเราก็จะสกิปขั้นตอนนี้ไปแล้วเราก็จะตัดไปตอนที่เราจะฉีดยากันเลยนะคะ นี่นะคะ ได้ยามาแล้วนะคะ โอเคจะฉีดแล้วนะคะ ไม่เจ็บเลย ไม่เคยฉีด เอช พี วี ไปเจ็บกว่านี้
รสสัมผัสดีกว่าวัคซีนตัวอื่น
<laughs> รสสัมผัส
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าพยาบาลฉีดแล้วไงรสสัมผัสมันดีกว่า
โอเคค่ะสิบนาทีเนาะ
สามสิบนาทีจากเวลานี้นะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ว่าไงคะ เป็นไงบ้างคะเฟิร์น สบายนะคะ
ทุกคนถามเราฟัง
เป็นไงบ้างคะตอนนี้อาการ
พยายามรู้สึกไม่ชา
พยายามเช็คว่ามันชาหรือเปล่า โอเคทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็ฉีดเรียบร้อยนะคะ ก็กำลังจะกลับบ้าน heading กลับบ้านแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็คือฉีดไปแล้วนี่นะคะ ก็ คือเมื่อกี้ก็ฉีดใช่ไหม แล้วก็รอดูสามสิบนาทีนะคะ เราดูอาการสามสิบนาที แล้วก็ไม่มีอาการอะไรเขาก็ให้กลับบ้านปกติได้นะคะ ก็อาการตอนนี้ก็คือรู้สึกแบบว่า ตึงๆแขนแบบขยับ แล้วก็แบบตึงๆนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าแต่ก็แบบไม่ได้ชาไม่ได้แบบ มีอาการที่แบบผิดปกติที่มันรุนแรงอะไรนะทุกคน
ก็เหมือนฉีดยาทั่วๆไป
นะคะ เออก็เหมือนฉีดยาทั่วๆไปก็จะแบบรู้สึกตึงๆนิดนึงคือความรู้สึกตอนฉีดอะคือมันไม่เจ็บเลยเว้ยแบบไม่เจ็บแบบเหมือนไม่รู้สึกถึงการแบบเดินยาเลยไม่รู้สึกเลย เกณฑ์เคยฉีดไอตัว เอช พี วี ใช่ป่ะไอตัว เอช พี วี อะเวลาเดินยาอะไรเงี้ยมันยังมีความแบบรู้สึกแบบเจ็บนิดนึงแต่อันเนี้ยคือแบบ ไม่รู้สึกเลย รู้สึกแค่ตอนแทงเข็มแล้วก็แบบ ตอนเดินยาคือไม่รู้สึกอะไรเลยแค่นั้นนะคะ ก็คือไม่เจ็บนะคะ แล้วก็เออพอฉีดเสร็จใช่ไหมดูอาการสามสิบนาทีเขาก็จะทำใบนัดให้เรานะคะ
ฉีดอีกทีเมื่อ
ฉีดอีกทีเขาคือเขาบอกว่าเดี๋ยวคณะเกณฑ์จะนัดอีกทีนัดวันที่แน่นอนอีกทีแต่ว่าตอนนี้เขาก็เขียนมาเป็นวันที่ยี่สิบเดือนห้านะคะวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเดือนสี่ก็ประมาณ
แล้วประมาณสามอาทิตย์
เออประมาณสามอาทิตย์เนาะก็เดี๋ยวเราดูกันว่าอาการมันจะแบบมีอะไรต่อไปไหมเขาก็บอกว่าเออให้ถ้าสมมติมีอาการอะไรอย่างเงี้ยก็เมื่อกี้เขาให้ไลน์ ให้แบบเข้ากลุ่มไลน์ Open Chat มา นี่ เขาบอกว่าถ้าสมมติเรามีอาการข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบให้กรอกเข้าไปใน Google Doc ได้เลย เขามีแบบ Google Doc เป็นแบบฟอร์มให้กรอก ถ้าสมมติเรามีแบบ side effect อะไรเนาะ ถ้าสมมติ เออ ถ้าสมมติเรามี side effect ปุ๊บ แล้วก็กรอกเข้าไปในนี้ แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนโทรติดต่อกลับมาอะไรอย่างงี้นะคะ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้ามี side effect ก็คือเราต้องไปกรอกในแอปหมอพร้อมด้วยว่าแบบ เออ เรามี side effect อะไรยังไงอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไร ก็ไม่ต้องกรอกอะไร วันนี้ก็โอเคนะคะ สามสิบ นาที ตอนนี้ก็ฉีดเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้ว ก็ปกติดีไม่มีอาการใดๆนะคะ โอเค วันนี้ก็ภารกิจสำเร็จลุล่วง
Mission complete นะคะ
Mission complete นะคะ โดยที่ไม่มี side effect ใดๆ ก็เยี่ยม <laughs> นะคะ heading กลับบ้าน โอเคไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ปุ๊กปุ๊กบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็
กดกระดิ่งด้วย
จะมา เออกดกระดิ่งด้วย แล้วก็ยังไงเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตอาการให้ฟังกันนะคะ แต่คิดว่าก็หวังว่าว่ามันจะไม่มีอะไรเนาะ ว่าแบบเออมันจะไม่ชา มันจะไม่ stroke mimic ต่างๆนะคะ ก็ขอให้ no side effect good good เย้